ในตอนที่ 220 ฮัดเช่ ฝนยังตกอยู่เลย เซนจูก็ได้บอกว่า ฮึว่าไงนะ ฮานางากิ นายยังไม่ได้กินอาหารของนายเลย พระเอกก็ เออ ใช่ เซนจูก็ได้ลุกจากเก้าอี้ แล้วก็บอกว่า ฉันจะไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยอะ พระเอกก็โอเค แล้วพระเอกเราก็ได้นึก หากนั่นเป็นภาพแห่งอนาคตจริงๆ แล้วเซนจูจะต้องตายในคืนนี้ ฉันจะทำยังไงดี ใครกันที่จะมาทำร้ายเธอที่นี่ และถ้าจำไม่ผิด เธอจะได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ เอ๊ะ อึฉันหลงทางในความคิดของฉันมากเกินไป เซนจูไปเข้าห้องน้ำนี่นา ฉันควรจะจับตาดูเธอไว้นะ แล้วพระเอกก็ได้วิ่งหา แล้วก็ตะโกนเรียกเซนจู แล้วพระเอกก็ได้หยุดวิ่ง แล้วฉันควรจะทำยังไง แล้วเซนจูจะถูกโจมตีได้ยังไง แล้วพระเอกก็มองไปเห็น นั่นมัน พระเอกก็ได้เห็นภาพอนาคตของเซนจู ฉันจะปกป้องฮานางากิเอง ฉันเก็บไว้แล้ว สัญญาของฉัน พระเอกก็ตกใจ เดี๋ยวก่อน ได้มีกลุ่มหนึ่งใส่เสื้อสีดำเดินมาหาพระเอก แล้วก็บอกว่า นายต้องเป็นฮานางากิ ทาเคมิจิแน่ พระเอกก็เหมือนจะนึกออก เป้าหมายคือ ฉันนี่เอง พวกเสื้อดำก็ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเขาจริงๆใช่ไหม แล้วผู้ชายเสื้อดำอีกคนหนึ่งก็บอกว่าใช่ นั่นต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน เขาอยู่กับคาวารากิ เซนจู แล้วพระเอกก็สงสัย พวกนายเป็นใครกันแน่ พวกเสื้อดำก็ได้คุยกันว่า นายแน่ใจหรือว่านายจะทำเช่นนี้ ใช่ มันเป็นวิธีเดียวที่พวกเราตัวเล็กสามารถไต่อันดับขึ้นไปได้ เฮ้ย แต่เราได้พูดคุยเรื่องนี้กับคุณเซาแล้ว ไม่ต้องกังวล แล้วชายเสื้อดำก็ควักปืนข้างหลัง ฉันกำลังทุ่มเทชีวิตเพื่อสิ่งนี้ ฉันจะจัดการเด็กคนนี้ที่นี่ ฉันมั่นใจว่าคุณเซาจะเข้าใจ พระเอกก็ตกใจ นั่นมันปืน หรือนี่คือวิธีที่เซนจู แล้วพระเอกก็นึกภาพโปสเตอร์อันนั้น ฉันจะปกป้องฮานางากิ ทาเคมิจิ ฉันเก็บไว้แล้ว สัญญาของฉัน กลับมาที่ปัจจุบัน ก็มีคนเรียกฮานางากิ พอพระเอกหันไป เซนจู เซนจูก็ได้วิ่งเข้ามาหาพระเอก พระเอกก็บอกว่าเธอจะต้องตายเพื่อปกป้องฉัน อยู่ด้านหลัง ชายเสื้อดำก็ได้ยกปืนขึ้นเล็งไปแล้วบอกว่าอย่าขยับนะฮานางากิ เซนจูก็ได้วิ่งแล้วก็ตะโกนบอกว่าหยุดนะ แล้วพระเอกก็วิ่งไปหาเซนจูอย่ามาใกล้ฉันนะเซนจู แล้วพระเอกก็กระโดดมาขวางเซนจูหันหลังให้กับชายเสื้อดำโอ้ เซนจูก็ตกใจเอ๊ะ ชายเสื้อดำก็ได้ลั่นไกปืน แล้วพระเอกก็ล้มลงไปพร้อมกับเซนจู ทั้งคู่ก็ได้ลงไปนอนกองที่พื้น และชายเสื้อดำก็ยืนนิ่ง ชายเสื้อดำก็ได้บอกว่าฉันยิงเขา ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้บ้าเอ้ย ฉันฆ่าเขา แล้วพระเอกก็ลุกขึ้นมา ไอ้ชายเสื้อดำก็เหมือนตกใจ เซนจูก็บอกว่าฮานางากิ แล้วพระเอกเราก็พูดมาแบบหล่อๆว่าเป็นอะไรไหมเซนจู เซนจูก็เอ๊ะ แล้วพระเอกแม่งก็พูดหล่ออีกแล้วฉันจะปล่อยให้เธอตายไม่ได้ แล้วเหมือนเซนจูจะตื้นตันคำนี้ของพระเอกมาก แม่งเอ้ย เรายิงพลาดได้ไงกัน พระเอกก็หันไปมองชิ ฉันควรจะทำยังไงดี ไอ้ชายเสื้อดำคนนั้นก็ได้เล็งปืนไปหาพระเอกแล้วบอกว่าตายซะฮานางากิ จังหวะที่ยิงนั้นพระเอกเราก็ได้หลับตาแล้วอยู่ดีๆปืนก็หล่นพระเอกก็ เอ๊ะ ชายที่ใส่ชุดดำแขนยาว D&D Motor เป็นใครไม่ได้นั่นก็คือดาเก้นนั่นเอง แล้วดาเก้นก็หันมาทำหน้าหล่อๆแล้วก็บอกพระเอกว่า นายสบายดีใช่ไหมทาเคมิจิ พระเอกก็ได้บอกว่า ดาเก้นคุง เยดูดูสองคนนี้ดิหน้าชิดกันด้วยแหละ